คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินพร้อมครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินพร้อมครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุชาดาโพเงินพร้อมครอบครัวทุกคน จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณปานิสราภูทองศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศกับคุณพ่อทวินภูทองญาติและเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นี้นะครับแตกปุ่มห้าปุ่ม จากนั้นก็ภาษาทะลูกคือจักขุประสาทโสตประสาทก็ค่อยๆเจริญเติบโตรูปอื่นๆค่อยๆเจริญเติบโตมาตามลำดับจนกว่าจะครบ นะฮะและก็สมควรแก่การคลอดได้ฉะนั้นตั้งแต่ นาม ตั้งแต่ ตั้งแต่วิญญาณนามรูปสลายตนะเป็นต้นไปเนี่ยกำหนดเอาตรงไหนกำหนดเอาตรงอย่างลงสู่การปฏิสนธิ อวิชชากับสังขารเป็นเรื่องของอดีตชาติ นามก็คือปฏิสนธิวิญญาณ ครับ ปฏิสนธิวิญญาณแล้วก็เจตสิก กรรมชรูป เพราะฉะนั้นวิญญาณนามรูปอันนี้ กำหนดเอาตั้งแต่ยังลงสู่ปฏิสนธิในภพใหม่ นี่ครับ นั่นหมายความว่าเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นเรื่อง ของการเวียนว่ายตายเกิดตั้งแต่แรกปฏิสนธิมาจนเจริญเติบโตมาถึงปัจจุบันนี้จนกระทั่งตายแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังไว้ให้เราด้วยว่าก่อนเกิดเนี่ยทำอะไรมาอะไรทำให้มาเกิด และอะไรเกิดก่อนจะเห็นได้ว่าในแห่งปฏิจจสมุปบาทแล้ว วิญญาณเกิดก่อน แต่ในช่วงวิญญาณเกิดก่อนนั้นก็มีทั้ง กรรมชรูปด้วยเจตสิกด้วยนะครับ อย่างลงสู่ในขณะเดียวกันแต่ว่าจะพูดพร้อมกันเนี่ยมันไม่ได้ระหว่างปฏิสนธิวิญญาณกรรมชรูป นะครับแล้วก็เจตสิกสามอย่างเนี่ยที่จริงแล้วเกิดพร้อมกัน แต่ถ้าจะพูดอย่างสามอย่างพร้อมกันได้ไหมครับ ไม่ได้ ตอนนี้ก็ต้องดูสิครับว่าระหว่างปฏิสนธิวิญญาณกรรมชรูปเจตสิกอันไหนใครเป็นประธาน แน่นอนครับ ปฏิสนธิวิญญาณเป็นประธานก็ต้องพูดถึงตัวที่เป็นประธานก่อนแล้วก็เป็นกรรมชรูปที่หลังเจตสิกที่หลัง เพราะฉะนั้นในวงกลมจะสังเกตดูนะครับสีน้ำเงินหมายถึงจิตสีแดงที่เทียบคู่กันไปด้วยหมายถึง กรรมชรูปวงกลมเล็กๆก็หมายถึง เจตสิก นั่นหมายความว่า เป็นการเขียนภาพสมมุติแสดงถึงการหยั่งลงสู่การปฏิสนธิแล้วก็ เจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ ครับ ท่านี้ก็มาถึงสลายตนะ ตอนนี้จะเร็วแล้วนะครับ เพราะว่าฐานของเรานี่ได้เข้าใจกันในเรื่องของ ของนามของรูปพอสมควรแล้วมาถึงสลายตนะ สลายตนะคืออะไร ก็ต้องถวายความรู้ให้พระคุณเจ้าได้ทราบในส่วนตรงนี้เสียก่อนว่าหลังจากปฏิสนธิวิญญาณได้อุบัติขึ้นแล้ว กรรมชรูปได้อุบัติขึ้นแล้วเจตสิกซึ่งทำกิจทำหน้าที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตก็ได้อุบัติขึ้นแล้ว นั่นก็คือการทำงานของจิตในภพใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วมาด้วย ให้เข้าใจตรงนี้นะฮะ นั่นหมายความว่าการทำงานของจิตเจตสิกและกรรมชรูป ได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเองระหว่างปฏิสนธิวิญญาณระหว่างกรรมชรูปและเจตสิก ฉะนั้นเมื่อสามอย่างนี้ประชุมการเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นปัจจัยในการทำงานแก่กันและกัน อายตนะคืออะไร ครับ อายตนะก็แปลว่าธรรมชาติที่ทำหน้าที่ต่อเนื่องกันต่อกัน อะไรต่ออะไรนี่ต้องพูดกันอีกทีหนึ่ง อายตนะเข้าใจความหมายไว้ก่อนว่าธรรมชาติที่ทำกิจต่อกัน อายตนะนะครับ สลายตนะก็คือทำกิจทำหน้าที่ต่อเนื่องกัน ทั้งหมดสิบสอง ก็คือภายในหกภายนอกหก ภายในมีอะไรบ้างนะครับ ภายในก็คือ จักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทและมนายตนะคือจิตผมจะไม่เขียนมนายตนะเขียนจิตลงไปเลยเพื่อความเข้าใจง่ายดี และภายนอกมีอะไรบ้างภายนอกก็มีรูปหรือรูปารมณ์ สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์และธัมมารมณ์ ตกลง ภายในกับภายนอก ภายในมีหกภายนอกมีหก แล้วทั้งทั้งภายในหกภายนอกหกนี่ถ้ามันต่อกันเมื่อไหร่ก็เรียกกันว่าอายตนะ นะครับ ถ้าไม่ต่อกันอย่างเช่นข้อหนึ่งจักขุประสาท ถ้าไม่ต่อกันเรียกว่าจักขุประสาท ถ้าเกิดมันต่อกันระหว่างจักขุประสาทกับรูปารมณ์ก็เรียกกันว่าจักขวายตนะ และรูปารมณ์ก็เรียกว่ารูปายตนะเพราะทำหน้าที่ต่อกันแล้ว อันนี้ครับเรื่องศัพท์แสงภาษาเนี่ยผมเชื่อเลยคนเรียนนักธรรมชั้นโทใครเรียนนักธรรมชั้นโทบ้างครับเกี่ยวข้องกับอายตนะภายในอายตนะภายนอก แล้วก็ ต้องผมผมเอาเอาตัวผมเป็นตัวตั้งก่อนแล้วกันไอตอนที่สอบนักธรรมชั้นโทผมไม่รู้เรื่องหรอก จำได้หมดจริงไม่รู้เรื่อง ก็ถามมาก็ตอบไปตอบตามตำราไม่ได้รู้เรื่องเลยคือเอาความรู้ที่เรียนเนี่ยเอามาร้อยกรองเอามาร้อยเอามาต่อเนื่องกันให้มันเป็นคนเนี่ยไม่ได้หรอก แต่ถ้าพระคุณเจ้าเรียนธรรมะแล้วสามารถเอาธรรมะมาต่อร้อยเกี่ยวข้องกันเป็นคนขึ้นมาได้นั่นคือความเข้าใจเกิดขึ้นแล้ว นี่ครับ ตอนนี้อายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหก จำได้หมดทั้งสองอย่าง แล้วคำแปลก็รู้ว่าอายตนะแปลว่าธรรมชาติที่ต่อ เอ๊ะมันต่อกันยังไงก็ไม่รู้ ตรงนี้ตากว่าสำคัญมากเลยครับ เอาละเป็นอันว่าในเมื่อปฏิสนธิอย่างลงสู่ครรภ์มารดาแล้ว กรรมชรูปมีแล้ว เจตสิกมีแล้วการทำงานก็ได้เกิดขึ้น การทำงานเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับ จักขุประสาท กับรูปารมณ์ ใช่ไหมฮะ จักขุประสาทกับรูปารมณ์จักขุประสาททำหน้าที่ต่อกันกับรูปารมณ์ได้จักขุประสาทนั้นเรียกว่าจักขวายตนะ รูปารมณ์ที่ทำหน้าที่ต่อกันกับจักขุประสาทได้ ก็เรียกกันว่ารูปายตนะ นี่ครับ เพราะนั้น ทั้งหมดสิบสองเนี่ยมันทำหน้าที่ต่อกันได้ ด้วยเหตุนี้ ในหลักของปฏิจจสมุปบาทจึงแสดงไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ว่า นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ นะครับ นามรูปเป็นปัจจัยเกิดสลายตนะ จะเห็นได้ว่าระหว่างรูปต่อกับรูปได้ และอย่าต่อผิดนะฮะ ดูดูให้ดีนะครับจับคู่ไว้ให้เสร็จแล้ว ไอ้ที่โยงเส้นไว้ให้ระหว่างจักขุประสาทกับรูปอารมณ์นั่นแสดงว่าต่อถูก แต่ถ้าไปต่อกันกับรู ถ้าไปต่อผิดก็คืออย่างเช่นจักขุประสาทไปต่อกับสัทธารมณ์อย่างเงี้ยต่อไม่ได้นะครับ ต่อไม่ได้ แล้วถ้าต่อไม่ได้อะไรเกิดขึ้น อ่า ถ้าต่อไม่ได้การเห็นก็เกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นระหว่างจักขุประสาทกับรูปอารมณ์เนี่ยเขาต่อกันได้การเห็นจึงเกิดขึ้นได้ เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับ ขอให้เข้าใจนะพระคุณเจ้า ระหว่างจักขุประสาทกับรูปารมณ์เนี่ย จักขุประสาทจะไปต่อกับอารมณ์อื่นไม่ได้ ต่อได้เฉพาะรูปารมณ์เท่านั้น และรูปารมณ์จะไปต่อกับประสาทอื่นก็ไม่ได้ ต่อได้กันกับจักขุประสาทเท่านั้น นี่ผูกขาดเลยครับ ดังนั้นจักขุประสาทเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งอาศัยเกิดของจักขุวิญญาณนะฮะ ตัวเห็นหรือจิตที่ทำหน้าที่เห็นน่ะคือจักขุวิญญาณ อันนั้นเป็นนามธรรม จักขุประสาทนี่เป็นฐานที่ตั้งอาศัยเกิดของจักขุวิญญาณ มีจักขุประสาทแล้วไม่ใช่ว่าจะเห็น ไม่ใช่จักขุเป็นจักขุประสาทนี่เป็นฐานรองรับของจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณมาอาศัยเกิดทำกิจทำหน้าที่เห็นตรงนี้ เห็นอะไรเห็นรูปารมณ์ เพราะนั้น จักขุประสาทเป็นรูปที่เกิดจากกรรม เป็นตัวอายตนะด้วยต่อกันกับรูปอารมณ์ได้ด้วยและเป็นฐานที่ตั้งที่อาศัยเกิดของ จักขุวิญญาณด้วยซึ่งจิตเห็นนั่นแหละครับ ภาษาธรรมะเรียกว่าจิตเห็นภาษาไทยเรียกอะไรเรียกขออภัยภาษาธรรมะเรียกว่าจักขุวิญญาณ ภาษาไทยเรียกว่าจิตเห็น จำไว้เลยนะฮะ ถ้าจะไม่เรียกจักขุวิญญาณก็เรียกอะไรเรียกจิตเห็น เพราะการเห็นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของจักขุวิญญาณ เพราะฉะนั้นคำว่าจักขุวิญญาณนี่เป็นภาษาพระพุทธเจ้าเป็นภาษาบาลีภาษาชาวมคธ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยล่ะ ก็คือจิตเห็นนั่นเอง ไม่ใช่เราเห็น จิตเนี่ยทำหน้าที่เห็น นี่ครับการต่อเกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นอายตนะมีสิบสองก็ต้องต่อให้ถูกคู่กันถ้าต่อไม่ถูกคู่ไม่เป็นอายตนะ จักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาท ตรงนี้เป็นฐานที่ตั้งที่อาศัยเกิดของ ปัญจวิญญาณ คือจิตเห็น จิตได้ยินจิตรู้กลิ่นจิตรู้รสจิตรับการสัมผัส ตรงนี้ครับ แล้วจิตที่เกิด ทางมโนทวาร มนายตนะก็ต้องทำหน้าที่ต่อกันกับธรรมารมณ์ อารมณ์ที่ปรากฏทางใจ อารมณ์ที่ปรากฏทางใจนี่ต้องอาศัยจิตเป็นตัวอายตนะแล้วก็เจตสิก แล้วก็ อารมณ์ต่างๆเป็นธรรมายตนะนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้ เราเข้าใจโดยสังเขปนะครับ เพราะว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่ ถ้าจะเอาฉบับสมบูรณ์กันจริงๆเนี่ย ผมขอเวลาหนึ่งเดือนนะฮะ เรียกกันว่าไขกันอย่างละเอียดจริงๆนะฮะผมขอเวลาหนึ่งเดือน หมด ครบแน่เลยครับ ได้ครบเลยได้ความรู้ครบเลย คือวิจัยกันจริงๆเลยให้ละเอียดร้อยกรองกันให้ละเอียดกันเลยอันไหนต่อได้อันไหนต่อไม่ได้ แล้วก็ต่อได้ต่อไม่ได้ด้วยเหตุอะไรอาศัยปัจจัยอะไรว่ากันให้ละเอียดจริงๆเลยเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าทวารแต่ละทวารถ้าเราได้ความรู้โดยละเอียดเราจะเห็นว่าเอ๊ะความเห็นนี่แตกต่างกัน แต่การแตกต่างกันด้วยอะไรเพราะจักขุประสาทเป็นตัว รูปที่เกิดจากกรรม กรรมที่ทำไว้ไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเห็นเทวดาบางคนเห็นเปรต เนี่ยบางคนเห็นสิ่งที่ลึกลับแต่บางคนมองอะไรไม่เห็นเลย ความแตกแตกแตกต่างกันนี่มันมาจากอะไรมาจากสาเหตุชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันว่ากรรมชรูป รูปที่เกิดจากกรรม ทำกรรมวิจิตรพิสดารไว้แตกต่างกันก็มีผล อันเกิดจากกรรมที่วิจิตรพิสดารแตกต่างกัน แม้แต่ทางหูก็เช่นเดียวกัน บางคนเห็นไม่ได้แต่ได้ยินเสียงได้ มี และบางคนที่เขาเกี่ยวข้องกันกับเทวดาได้เปรตได้ นี่แหละครับ ที่เราเรียกกันว่าผู้วิเศษ บางทีก็ตั้ง ตั้งแก๊งตั้ง ป้อมหากินกันไปเลย นั่นคือพวกหมอดูพวกเข้าทรงเจ้าเข้าผีอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับอันนี้มีมีมี เราพูดตามภาษาอังกฤษเรียกว่ามีเซนส์พิเศษ ความจริงไม่ใช่พิเศษแล้วล่ะครับ ความวิจิตรของกรรมเนี่ยได้สร้างกรรมชรูปคือโสตประสาทไว้ให้ แตกต่างกัน และมีเบื้องหลังก็คือผู้ที่จะมากระซิบให้ได้ยินได้อะไรได้ก็คืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์กันมาหรือเคยทำกรรมร่วมกันมาหรือเคยตั้งจิตอธิษฐานกันมาหรืออาจจะเป็นของเขาที่จะต้องรับใช้เขา เรื่องของการทรงเจ้าเข้าผีนี่ ถ้าหากว่า เราศึกษาเรื่อง เรื่องปฏิจจสมุปบาทโดยละเอียดนะเราจะหายความสงสัย หายแน่ๆเลยครับเพราะว่าเป็นความวิจิตรของอำนาจกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะไปทำให้ได้อย่างเขาก็ไม่ได้ นั่นเรื่องการทรงเจ้าเข้าผีเนี่ย จริงก็มีไม่จริงก็มี แล้วคนที่ถูกทรงก็บางทีก็สำคัญตนผิดกลายเป็นผู้วิเศษไปเลยหารู้ไหมว่าตัวเองเนี่ย ต้องอยู่ในฐานะรับใช้เขาเป็นทาสเขาความเป็นอิสระของตัวเองมีไม่ได้ มีครับพระคุณเจ้าพระบางองค์นี่ขนขวายเหลือเกินอยากทำตนเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้ทรงเจ้าเข้าผีอะไรต่ออะไรเนี่ยมี ซึ่งไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มีอยู่ในสำหรับเราเนี่ยประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งเหล่านั้นมากมายพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสูงสุดสูงที่สุด แล้วอยู่ๆลองคิดดูไปเชิญฤาษีชีไพรมากราบมาไหว้ ไปเชิญ เปรตเชิญพวกที่ ขอโทษนะครับพวกกะเลวราชเนี่ยมันไม่ค่อยจะสม ไม่ถูกต้องอะไรหรอกบางทีก็มาสั่งงานให้เราปฏิบัติผิดๆเข้าใจผิดๆมากมายเยอะแยะเลย เพราะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยประเสริฐดีมากมายบางบางท่านไม่เอาครับจะไปเอาไอ้สิ่งที่มันผิดๆเนี่ยแหละมาสอนมาทำกันโดยยึดหลักว่าท่านสั่งมาอย่างไรอันนั้นแหละคือถูกต้องนี่อย่างนี้มี ผมเคยสอนธัมมะเนี่ยสมัยอยู่วัดโพเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขามีเซนส์พิเศษอย่างว่าเนี่ยเนี่ยเขานั่งตรงไหนเขาจะได้ยินตลอดเลย และคนที่สั่งงานเนี่ย มันจะสั่งให้ไปโน่นไปเรียนที่โน่น เนี่ยสั่งให้มาเรียนที่วัดโพด้วยนะ และให้มาเรียนกับอาจารย์สัญชัยเท่านั้น พอมาถึงมานั่งเรียนไอเราบรรยาย มันก็บรรยายแข่งกับเราสอนด้วย ให้ให้ให้คนที่เป็นร่างเนี่ยคอยฟังเราแล้วก็มันก็ไม่หยุดพูดสักทีนึง ไอ้คนมาเรียนก็ระบายบอกมากลุ้มใจเหลือเกินฟังอาจารย์ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะไอ้ในหูเนี่ยมันดังสอนมันอยู่เรื่อยตลอดเวลานี่ฮะ มันเป็นกรรมของเขาอย่างหนึ่ง ที่ตัวเองเนี่ยมีมีมีไอ้ไอ้สิ่งที่มันไม่เข้าท่าพาให้เกิดความรำคาญใจ แต่ว่ามันก็ดีพิเศษอย่างหนึ่งว่าพรุ่งนี้จะมีใครมารู้เออ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในบ้านบอกล่วงหน้าก่อนหมดแน่ นี่ มันก็เป็นสิ่งที่ มีดีบ้างมีไม่ดีบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ขอให้พระคุณเจ้าได้เข้าใจนะครับไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอก อย่าคิดว่าเทวดาเนี่ยจะเป็นผู้เป็นผู้วิเศษกว่ามนุษย์ขอให้เข้าใจตรงนี้นะครับ หมายถึงผู้รู้ธัมมะนะครับ หมายถึงการรู้ธัมมะอย่าคิดว่าเทวดาเนี่ยจะรู้ธัมมะไปกว่าเราไม่ใช่ครับ บางทีมาสอนผิดทำให้เกิดความเข้าใจผิดผิด โดยเฉพาะเรื่องนิพพานพวกพวกร่างทรงต่างๆนี่พูดนิพพานไม่ได้ตรงกับสภาวะธรรมเลย เข้าใจผิดไปมากมายเหลือเกินเป็นอัตวาทุปาทานหมด ขอให้เข้าใจเถอะครับว่าเขาเหล่านั้นยังไม่ได้รู้ถึงสภาพธรรมในระดับพระนิพพานหรอก นะครับ พรหมก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิได้อย่าว่าแต่เทวดาเลยนะครับที่พูดนี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเทวดาทั้งหมดนะฮะ เทวดาที่เป็นพระอรหันต์ก็มีเทวดาที่เป็นโสดาบันก็มีสกทาคานาคาก็มีอันนี้ยกเว้นนะฮะ แต่เทวดาที่มาอ้างมาเข้าร่างเข้าทรงเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้วิเศษอะไร นะฮะไม่ใช่เป็นผู้วิเศษอะไรเลย พรหมก็ยังมีมิจฉาทิฏฐิขอให้เข้าใจแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังต้องไปทรมานพรหม ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะนั้น การบัญญัติการคำสอนระหว่างศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธ ถ้าสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่เนี่ยพระเจ้าก็พยายาม แสดงความเป็นจริงในเรื่องของ ของอัตตาในเรื่องของ พรหมสำคัญตนว่าเป็นผู้สร้างโลกอะไรต่ออะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าได้แก้ไขปัญหามามากมาย ค่ะมากมายเลย เพราะนั้นขอให้เข้าใจว่า ผู้ที่รู้ธัมมะเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นพระอริยบุคคลก็ไม่มีปัญหา รู้แน่รู้จริงเข้าถึงสภาวะธรรมจริงแต่ถ้าหากว่ายังเป็นปุถุชนอย่างเราไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดาล่ะครับย่อมมีกังขาความสงสัยอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเลย มันมีโอกาสเดียว ที่อยากจะถวายพระคุณเจ้าให้เข้าใจ โอกาสที่รู้พระอภิธรรมแตกฉานพระอภิธรรมเข้าใจถึงสภาวะแยกออกได้ว่าส่วนนี้เป็นปรมัตถ์ส่วนนี้เป็นบัญญัติถ้าแยกแยกออกได้อย่างนี้แล้วแน่นอนเลย ใครจะมาพูดด้วยเหตุผลอะไรอย่างอื่นเนี่ย ผมเชื่อแน่เลยว่าผู้ที่เข้าถึงสภาวะธรรมได้แยกออกได้เนี่ยจะไม่คล้อยตามเป็นอันขาดจะยึดหลักความเป็นจริงตามสภาวะเนี่ยเป็นเครื่องตัดสิน ถ้าสภาวะธรรมที่ได้ถวายพระคุณเจ้าไปเมื่อวานเนี่ย พระคุณเจ้าดูให้ดีครับ จิตใจเนี่ยผมยกมาเพียงหนึ่งแต่ตัวปรุงแต่งจิตมีทั้งหมดห้าสิบสองลักษณะที่เป็นตัวปรุงแต่งจิตทำให้จิตมีความรู้สึกเป็นไปตามตัวปรุงแต่งเนี่ยมันมีห้าสิบสอง นั่นแหละครับ ภาวะจิตจะไม่พ้นลักษณะอย่างหมดทั้งหมดห้าสิบสอง แน่นอนเลยครับ ถ้าจำจิตได้ จำอารมณ์ได้จำเจตสิกได้แยกจิตแยกอารมณ์แยกเจตสิกได้นะครับจะรู้ทันทีเลยว่าใจของคนเรานี่มีอะไรปรุงแต่งอยู่บ้าง หัดอ่านสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับจิตใจตัวเราจิตใจคนอื่นนะอีกหน่อยจะเป็นผู้แตกฉานในธัมมะครับ เอาละครับขอวกกลับมาถึงเรื่องของ อายตนะนะครับ เวลามันไม่ได้ทำกิจทำหน้าที่เราเรียกกันว่าจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทนะครับพอเข้าใจไหมครับ ถ้ามันไม่ทำกิจทำหน้าที่นะเรียกสภาวะธรรมมันว่าจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาท พอมันทำหน้าที่ต่อ นั่นเรียกว่า จักขวายตนะเลย จักขวายตนะ โสตายตนะ ฆานายตนะชิวหายตนะ กายายตนะแล้วก็มนายตนะคือจิต ถ้ามันทำหน้าที่ต่อ แล้วเวลาเราเรียนเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยมันเหมือนกับถอดชิ้นส่วนรถออกมาทีละชิ้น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 เอามากองไว้ ถอดชิ้นส่วนรถต่างๆออกมากองไว้แต่ละชิ้นชิ้นชิ้นรถมันหายรถมันหายไป เช่นเดียวกันฮะธรรมะเวลาถอดออกมาหมดแล้วมันมีอะไร มีมหาภูตรูปสี่ ส่วนประกอบของร่างกาย ส่วนประกอบของร่างกายเนี่ยถอดออกมาแล้วมีมหาภูตรูปสี่ปัสสาทรูปห้าวิสยารูปสี่ภาวะรูปสองอัธยะรูปหนึ่งชีวิตรูปหนึ่งนะครับอาหารรูปหนึ่ง วิญญาติรูปสองวิการรูปสามลักษณะรูปสี่ยี่สิบแปดแค่นี้เอง ตัวเราทั้งแท่งเนี่ยถอดออกมาเป็นชิ้นๆได้ ยี่สิบแปดชิ้น โดยนับเป็นกลุ่มๆได้สิบเอ็ดกลุ่ม ตัวเราเนี่ยถ้าถอดออกมาเป็นชิ้นๆได้ก็เช่นเดียวกับถอดรถเลยแหละครับ พอออกทุกสัตว์ทุกส่วนออกมาหมดแล้วเนี่ยเอามากองไว้แล้วรถมันหายไปใช่ไหมล่ะ ไม่มีแล้วรถไม่มีแล้ว มีอะไรมีล้อมีเพลามีน็อตมีสกรูมีเฟืองท้าย แล้วแต่ถูกเรียกไปอีกมากมาย เช่นเดียวกันครับตัวคนเราและสัตว์ทั้งหลายถอดออกมาแล้วมีอะไรมีมหาภูตรูปสี่ มหาภูตรูปสี่มีอะไรบ้างปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ อันนี้เป็นรูปใหญ่ ที่เป็นแม่บทของรูปต่างๆถ้าไม่มีสี่รูปนี้รูปอื่นๆมีไม่ได้ แต่ถ้ามีสี่รูปนี้รูปอื่นๆอาศัยอีกสี่รูปนี้เกิดได้รูปที่อาศัยสี่รูปนี้เกิดเราเรียกกันว่าอุปาทายรูปนี่ครับอุปาทายรูปแล้วอุปาทายรูปประกอบด้วยอะไรปัสสาทรูปห้า ปัสสาทรูปห้าประกอบด้วยอะไรจักขุจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาท แจกออกไปแจกออกไปแล้วคนไม่มีสัตว์ก็ไม่มี มีอะไรมีแต่สภาวะรูปต่างๆมาประชุมกัน นี่แหละครับเรียนธรรมะต้องเรียนอย่างนี้ แล้วถ้าเรียนอย่างนี้รู้จักชิ้นส่วนของร่างกายอย่างนี้ครบ เวลาใครมาพูดอะไรทั้งหมดเรารู้เลยว่าพูดผิดหรือพูดถูก เพราะเรารู้ว่าพูดผิดพูดถูก
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินพร้อมครอบครัวรับผิดชอบภาพ ขออนุโมทนากับกุศลศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินและครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับ คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณปานิสราภูทองศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์รับผิดชอบภาพร่วมกันอุทิศกุศลให้แก่คุณพ่อทวินภูทองญาติและเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสุชาดาโพเงินพร้อมครอบครัวทุกคน และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย